Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีเพิ่มยอดผู้ติดตามค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีเพิ่มยอดผู้ติดตามค่ะ แถมยังถูกกฎ Facebook 100%ด้วยค่ะ ทำได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการเลย อุ้มนะคะ ทดลองทำมาแล้วหลายครั้ง account ก็คือปลอดภัยดีค่ะ ส่วนคนไหนนะคะ พร้อมแล้วเนี่ย เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนเนาะในโปรแกรม LINE ค่ะ ไปตรงคำว่าเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ @pump follow เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยนะ
คนกดติดตามนะคะ จะมีให้เราเลือก 2 แบบนะคะ ประเภทแรกก็คือบัญชีคนไทยล้วน ประเภทที่2นะคะก็คือบัญชีคนต่างชาติ วันนี้อุ้มขอเลือกบัญชีคนไทยล้วนค่ะ และนี่ก็คือราคาคนกดติดตาม Facebook ส่วนตัวแบบบัญชีคนไทยล้วนนะคะ เพื่อนๆ เริ่มต้นนะคะที่ 30 คนนะคะ เพียง 120 บาทนะคะ ไปจนถึง 2,000 คนเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ อุ้มก็ขอเลือกที่ 500 คนค่ะ พอเราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะแอดมินก็จะส่งรูปภาพแบบนี้มานะคะ ซึ่งเป็นรูปภาพ QR code เนาะก็เอาไว้จ่ายเงินค่ะ ง่ายๆเลยเพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพเนี้ยลงเครื่องนะคะ จากนั้นค่ะนำรูปภาพเนี้ยไปสแกนจ่ายนะคะ ในแอปธนาคารเลยค่ะพอโอนเงินเสร็จนะคะ เราก็แจ้งสลิปไปได้เลยเนาะแอดมินเนี่ยเขาจะเริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ เข้าไปที่โปรแกรม Facebook ค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปหน้าโปรไฟล์ กดจุดเลือกเลข 3 จุดนะคะ
เลื่อนไปล่างสุดนะคะ สังเกตคำว่า copy link ค่ะ ให้กดตรงนี้เนาะ เท่านี้นะคะ ก็คัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้วนะ นำมาส่งแอดมินแบบนี้เลยค่ะ
ยอดเริ่มนะคะ 2,876 ค่ะ ก่อนเริ่มทำงานนะคะแอดมินก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูเพื่อเป็นการสรุปด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะยอดทยอยขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็น noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคนมาเริ่มกดติดตามเราเนาะ ซึ่งเป็นคนไทยล้วน เพื่อนๆดูสิคะ ก็จะเป็นชื่อคนไทยรูปคนไทยค่ะ ตอนนี้นะคะยอดก็ขยับไปที่ 2,921 คนกด follow แล้วนะคะเพื่อนๆ ยอดคนกดติดตามยังคงทยอยขึ้นแบบต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ก็พุ่งไปที่ 3,000 แล้วนะคะ ยอดขึ้นจริงๆ แบบไม่จกตาเลยค่ะ และเราก็สามารถกดเข้ามาดูได้ด้วยนะคะ ว่าใครบ้างที่มาติดตามเราเนาะแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ยอดก็ขึ้นใกล้จะครบแล้วนะคะ และแล้วนะคะ ยอดก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มยอดผู้ติดตาม จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนผู้ติดตามใน Facebook ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงนะคะ สรุปแล้วร้านนี้ก็ทำได้จริงค่ะ ไม่ขายฝันแน่นอนเนาะซึ่งถ้าใครเนี่ยเคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วผิดหวังนะคะ ต้องขอแนะนำร้านนี้เลยเขามีชื่อว่าร้าน Follow ไทยค่ะจำชื่อมาให้ดีๆนะคะ สามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ Line @pump follow รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้นะแอดมินตอบเร็วใส่ใจการบริการมากเลยค่ะ ส่วนคนไหนนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วก็ชื่นชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้คือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ